ก็สวัสดีครับวันนี้ทำการรื้อครับ ทำการขยายปากนะครับเนี่ย ตอนนี้ ทีมช่างเราก็กำลังทำการถอดนะครับถอดออก รื้อออกแล้วก็จะตัด ต่อครับ ต่อปาก นี่ครับคราวนี้ก็จะขยายปากแล้วก็ จะทำตัวตึงแท็กใหม่นะครับ ก็ตัวตึงแท็กก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้มัน เขาบอกมันขาดบ่อย เนี่ยมันขาดหลายตัวแล้ว ทุกปีมันจะขาดหลายตัวตัวนี้ ขาดแล้วขาดอีกครับไม่ได้งานเพราะตัวนี้ครับผมเขาบอก ต้องซื้อมาสำรองไว้เยอะเลยครับตัวนี้ ข้างนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมๆของยันมาเลยนะครับนี่ ครับนี่เดิมๆของยันมานะครับ นี่นะครับ นี่คือเดิมของยันมา พาไปดูฝั่ง พามาดูอีกฝั่งนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ ผมทำไปปีที่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ ผมเอา ตัวเร่งแท็กนะครับตัวเร่งแท็กตัวนี้เป็นของ นั่นจะเป็นของคูโบต้านะครับนี่เอามาแปลงใส่นะครับ เกลียวมันจะใหญ่ครับเกลียวตัวนี้มันจะใหญ่ ใหญ่กว่าเยอะเลยครับแล้ว มันจะแข็งแรงกว่าครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็ผมแปลงใส่ roller คูโบต้านะครับข้างนี้ roller คูโบต้าทั้งหมดเลยครับ เป็นของศูนย์เลยครับแท้ศูนย์ทั้งหมดเลย ก็สังเกตดูครับสังเกตดูสกีครับสกีก็ไม่ค่อยกินครับ สกีก็เหลือเต็มเลยครับเพราะว่า roller มันก็ใหม่ครับ นี่ครับดูการสึกหรอครับ นี่ครับไม่สึกเลยครับ roller ยังไม่สึกเลย ตัวนี้เอาตัวเดิม ที่ถอดออกนะครับ ขึ้นมาใส่ครับ ตัว ตัวเดิมๆมันจะเล็กนะครับตัวเดิมๆเล็กลูกปืนแตกบ่อยนะครับ นี่มาให้ดูข้อเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ของศูนย์นี่ตัวนี้ของศูนย์ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นของฟาร์มเทคนะครับ ดูครับรอย นี่ครับ เป็นบักเลยครับ ความแข็งของเหล็กการสึกหรอ ของเหล็กครับมันตัวนี้มันจะสึกไวกว่าครับ ตัวนี้ก็ใหม่เหมือนกันครับผมซื้อมาใหม่เหมือนกัน นี่ครับสึกไปแล้วครับขนาดนี้ครับนี่ของศูนย์ไม่มีร่องเลยครับ เรียบ ก็ ถือว่าดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ค้ำ เนี่ยตัวนี้ผมก็ค้ำนะครับ ค้ำให้ตัวเดิม มันจะแอนขึ้นนะครับแอนขึ้นแบบนี้ ผมก็ดัดลงมาแล้วก็ค้ำให้ครับ เดิมๆมันจะไม่มีค้ำอย่างนี้ครับ มันแอนขึ้น ผมก็เลยทำให้ใหม่ครับ นี่ครับ ข้างนี้ผ่านเลยครับเจ้าของรถบอกผ่านเลยครับไม่เคยเสียเลยข้างนี้เสียแต่ข้างนู้นนะครับ เสียตัวเร่งตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำตัวเร่งให้ ใหม่แล้วก็ ทำชุดขยายปาก ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นลูกดาวนะครับ95นะครับ ตัวนี้เป็น95ตรงรุ่นครับ เดี๋ยวผมจะทำสีใหม่นะครับใครสนใจก็ ทักมาได้ครับเดี๋ยวผมทำสีให้ใหม่ครับ ทำสีใหม่เสร็จเดี๋ยวผมจะขายนะครับ ตัวนี้ เป็นของเก่านะครับ ตัวนู้นผมก็จะเอาดาวกลางออกนะครับแล้วก็จะใส่แกนเพลา แกนลูกดาวให้ใหม่นะครับ ใส่ใหม่เสร็จเดี๋ยว ผมจะถ่ายลงใหม่ครับถ้าทำเสร็จนะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งให้ผมทำเดี๋ยวผมทำให้ตามสีตามที่ลูกค้าอยากได้ก็ได้ครับ ตัวนี้ สนใจก็ทักมาได้ครับเป็นลูกดาวเดิมครับ5แฉกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ